โอเค
เหลือไข่เจียวหมูสับบ่ครับแม่
บ่มี
หมูสับหมดจ้ะ
เอาไข่เจียวธรรมดาสิครับ
ไข่เจียวธรรมดา
ว่าวันนี้ขายดี
แม่วันนี้ไม่ได้เปิด
แขกไปนั่งคนปะ
เปิดอ๋อ
ไปนั่งคน
ทำออเดอร์ให้เขาไงเนี่ยแล้วทำต่ออีกเนี่ย
อ๋อมีออเดอร์
ออเดอร์ให้นักกีฬาทำข้าวกล่องให้นักกีฬา
อ๋อ
อ๋อนักกีฬามา
โอ้มื้อนี้ร้านค้า
มาแข่ง
ร้านค้าหยุดหลายบ่ครับ
หยุดทุกร้านเฮ็ดน้ำกันสามร้อยกล่อง
โอ้
อ๋อ
บาด
สาธิตเด้
เฮ็ดน้ำกัน
เด็กหน่อยสาธิต
นี่บอกสถิตมาแข่งกีฬา
อ๋อ มื้อนี้มาทำงานเด้อทุกคนเนาะ สวัสดีครับวันนี้ก็ ต้อนรับเข้าสู่ ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะ มื้อนี้ ทิ้งคำศรีเอ้ยทิ้งคำศรีไว้เรือนกับ น้องน้อยเนาะ มื้อนี้ให้คำศรียึดบ้านเนาะผม มาทำงานมื้อนี้ มาทำงานก็คือ มาทำงานเนาะก็คือบ่ได้ บ่ได้หยุดเนาะ เพราะว่านี่แหละคำศรีบอกว่าก็อยู่ได้อยู่เนาะ อยู่ได้อยู่แล้วก็บ่มีปัญหาเนาะ มันว่าจะขออนุญาตยึดช่องเนาะเราก็จะมาชี้แจงเนาะสมมุติว่า ก็ เอฟ ซี ก็สิว่าทิ้งคำศรีไว้อยู่บ้านเนาะบ่ได้ดูแลเนาะ อันนี้ ความคิดส่วนตัวเราเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ เราเข้าใจกันอยู่แล้วก็คือ เรารู้กันสองคนอยู่แล้วเนาะว่าบ่ได้ถิ้มก็คือ ปล่อย ฟรีสไตล์เลยเนาะเพราะว่า น้องน้อยกับคำศรีมาสัมผัสบ้านผมแล้วเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกว่า เพิ่น ต้องเฮ็ดตัวจั่งใดวางตัวจั่งใดเนาะก็คือวางตัวตามสบายเนาะ ส่ำบ้านเจ้าของไปโลดเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็ คำศรีนั่นรู้ใจแล้วย้านมีดราม่าเนาะว่าเอ้าเป็นหยังคือถิ้มคำศรีไว้เรือนเนาะเป็นหยังคือมาเฮ็ดเวียก คำศรีมารบกวนบ่จั่งซั้นจั่งซี้ ผมบ่อยากให้มีคำนี้เนาะก็คือ เราเต็มใจอยู่แล้วเนาะกับคำศรีนี่รู้กันอยู่แล้วว่าเออบ่ได้รบกวนบ่ได้หยังจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็ผมก็บ่ได้ถิ้มคำศรีไว้เรือนผู้เดียวจั่งซี้ ย้านมี คอมเมนต์เนาะก็อย่าฟ้าวเข้าใจผิดกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า คำศรีเพิ่นก็ต่างมาพักผ่อนนำนั่นแหละต่างมาแบบ พาน้องน้อยมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ แต่ว่า ชี้แจงตอนนี้เลยคำศรีบ่ได้ว่ามารบกวนเวลาเฮ็ดงานหรือว่าให้ผม หยุดจั่งซั้นจั่งซี้ คือวันหยุดมัน ประจำปีมันเหลือหลายอยู่แล้วเนาะบางปีที่แล้วก็ใช้บ่เบิดซ้ำก็ถิ้มไปซื่อซื่อเนาะวันหยุดเนาะเพราะวันหยุด ก็รู้กันอยู่เนาะว่าระบบ ราชการไทยจั่งซี้เนาะวันหยุดมันก็หลายวันลาก็หลาย วันพักผ่อนวันนักขัตฤกษ์จั่งซี้วันเสาร์อาทิตย์ก็หยุดจั่งซี้เพราะว่า วันหยุดมันหลายว่าง่ายซะเนาะ แล้วก็เล็กๆน้อยๆมันก็หลายอย่างเนาะเฮาเฮาบ่ได้ถิ้มคำศรีไปเด้อทุกคนเนาะกับน้องน้อยนั่นแหละก็คือ เพิ่นก็พากันเฮ็ดกับข้าวกินกันนั่นแหละเพิ่นก็น่าจะพากันถ่ายคลิปอยู่บ้านเพิ่นว่าบ่ได้ไปไสกันเนาะ เฮาก็เลยสิมาเว้าให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องฟังว่ามันบ่ได้ ย้านพี่น้องคิดแนวนั้นเนาะก็บ่อยากให้มีประเด็นว่าถิ้มหมู่ ถิ้มแขกที่มาเยี่ยมมายามเนาะเพราะว่า เฮาก็ ซ้ำให้หมู่พักผ่อนซะ แต่ผมคุยกับคำศรีแล้วว่าอืม ก็คือตามสบายโลดคือบ้านเจ้าของเพราะว่าเมียผมก็ คำศรีกับน้องน้อยก็สัมผัสเพิ่นก็รู้นิสัยเบิดได้แหละ
มีอะไรมากินนะ
ว่าเป็นคนจั่งใดคนง่ายง่ายสบายสบายบ่ได้
หมูหวาน
จริงจังกับชีวิตหยังมากมายเนาะ
บ่เก็บภาพเลยบ่
กินข้าวไป
บ่เก็บภาพ
อะไรมากินนะ
คนรอได้บ่
นี่เรามาเฮ็ดงานนะทุกคนนี่กับหนูบนคนละเอียด
อะไรมากินอ่ะ
เอ็งมากินได้
หิวข้าวอ่ะ
กินหรือรับประทาน
โอ้ยยังคือหลายเลยไก่ยังนี่
เขาเอิ้นกินไก่หวานครับผม
ไก่หวาน
ไก่หวาน
ขอบคุณครับ
บ่เป็นหยังครับ
ต้องยังมีหิวข้าวพอดี
ผมผมไม่ใจดีวันนี้
กำลัง
มาได้พี่น้องกินข้าว
กำลังโมโห
สวัสดีครับหนุ่มวนคนละเอียดครับผมกินข้าวนะครับ
กำลังโมโหหิวบ่
จากสิเอิ้นกินเอิ้นหยังมันขึ้นหลายเดียวอยากอายพี่น้องเขาเด้นี่มันหลายแห่งเลยนี่
มันกินเลยปุ้ย
ป๊าดพุ่นแล้วแรงหมดแล้วครับ
พุ่นเห็นหอดพุงมัน
อุ้ย โอ้ยตายละ
มันโฟกัสผิดจุด
โอ้ย
โอ้แต่แสบเนาะ
เอาเลยครับพี่น้องมวนๆแซ่บๆครับผม
โฟกัสผิดจุดเลย
พักเที่ยงนะพักเที่ยงกินข้าว
เอาเด้อวันนี้ได้ก้อนหมูกินก้อนหมูนะครับ
นี่แหละก็มาเฮ็ดงานนะทุกคนกับเข้าสู่โหมดปกติเนาะเพราะว่า พฤหัสศุกร์เฮ็ดงานแล้วก็
โอ้ย
วันเสาร์ก็สิหยุดอีกเนาะเพราะว่า
เอาสิไปไปซื้อน้ำเปล่าไป
เราหยุดเสาร์อาทิตย์
บ่ฮู้ว่าได้จะขวดแต่ที่ในอายขอขวดหนึง
นี่แหละบ่าวหลีก็มาเฮ็ดงานเนาะเพราะเราเฮ็ดงานหม้องเดียวกันกับบ่าวหลี
ไปซื้อมา ซื้อมาเลย
ตอนนี้เราก็อยู่โรงอาหารเนาะตอนนี้ก็ตอนเที่ยงเด้อบ่ได้ตัวหรอกทุกคนนี่เอาให้เวลาเบิ่งโลดเนาะ เที่ยงยี่สิบหน่อยเนาะ
เที่ยงอยู่ดีเที่ยงอยู่ดี
เที่ยงอีหลี กิน
เอาเลยครับกินข้าวยังไง
กินข้าวก็กินข้าวอีหลี บ่ได้สร้างภาพเนาะ
นะครับ
เราบ่ได้เอาเวลางานมาถ่ายเด้อทุกคนอันนี้ก็นี่แหละ
ช่วงพักเบรกแล้วครับพักเบรกคือคือพักเบรกครับ
พักเบรกอืม เอกก็เลยมาแจ้งเนาะ บ่ย้านมีมีประเด็นดราม่าว่าถิ้มคำศรีไว้เรือนนะก็เลยว่า
อ๋อมาในทีมครับผมโอ้ขึ้นมานี่น้อง
อืม ให้เพิ่นพักผ่อนอยู่เรือน
ใส่เขาเอิ้นว่าใส่มือล่าเมือดแล้ว <laughs> สุดจุดปุ่นแล้วครับพี่น้องเลยต้องกลับมาเฮ็ดงาน
ลาลาความ ลาวันพุธเนาะวันอังคารก็เป็นวันหยุดอยู่แล้วก็เลยลาวันพุธกับ
F
วันพฤหัสก็เลยมาเฮ็ดงาน
F เอฟ ซี บ่าวอันรอจะข้าวเด้อตอนแรกเด้อบ่าวอันสิเก็บภาพงามๆมาให้เบิ่งคือเก่าล่ะ
เออ เออ
ช่วงนี้เก็บภาพผู้เฒ่าก่อน
นี่แหละก็เลยมาแจ้งพี่น้องเนาะ ย้านมี ว่า ย้าน เอฟ ซี เพิ่นเว้าให้เนาะว่าเออคือบ่ดูแลเพื่อนจั่งซั้นซี้เพื่อนไปรบกวนเด้อจั่งซั้นซี้ย้าน กับอยากคำศรีกดดันนำนั่นแหละ ที่แล้วมันบ่มีหยังเนาะ เราคุยกันประจำอยู่แล้วว่า เราบ่ได้กดดันไผเนาะ เราบ่ได้กดดันคำศรีบ่ได้กดกดดันน้องน้อยน้องน้อยก็มาสัมภาษณ์อยู่บ้านน่ะเพิ่นว่า
จาก คนห้าบาท
ถามเพิ่นก็ได้ผมเคยถามเพิ่นว่าอิหยังก็
เออคนลูกคนละสิบบาท
มานอนอยู่เรือนเป็นจั่งใดโอ้ม่วนเพิ่นเอ้ยม่วนเพิ่นว่า ถามคำศรีกับน้องน้อยเนาะม่วนเพิ่นว่า คือบ้านเจ้าของนี่เนาะฮอดเรือนแล้วสบายใจเนาะสมมุติไปเลาะข้างนอกมา
อันน้ำ อันน้ำ
ป้าป้าเป็น
เพิ่นว่า
ปลาเลี้ยงน้ำ
สปอนเซอร์ป้าเลี้ยงน้ำ
โอ้
ปลาเลี้ยงน้ำครับ
โอ้เลี้ยงน้ำพร้อมโอ้ขอบคุณครับ
เลี้ยงน้ำคนละขวดครับ
ขอบคุณครับ
เพิ่นก็ ม่วนเพิ่นว่ากลับมานอนเรือนแล้วนอนแบบคือคือจั่งบ้านเจ้าของเนาะเจ้าของบ้านพาตื่นสายซี้เนาะ
แซ่บปะ
มีคนว่างสนุกไหม
ผมก็เป็นคนมักแบบ
เป็นจังไดอาการ
จีจีเด้คนว่างสนุก
นอนตื่นสายอยู่แล้วเนาะ แบบเวลาวันหยุดจั่งซี้ก็สิตื่นสายหรือว่าเรานอนดึกจั่งซี้ก็ตื่นสาย
แนวไหน
มันก็เลยแบบ ส่ำเว้าง่ายง่ายก็ผมกับคำศรีก็สไตล์เดียวกันเนาะ มันก็เลยแบบ
ข้าวไข่เจียวก็ได้ครับ
น้องน้อยก็เลยกลายเป็นบ่อึดอัดเนาะ
ถือว่าเกินไป
ซี้นะ น้องน้อยอาจจะตื่นเช้ากว่าหมู่อยู่ซี้เนาะแต่ว่าผมกับคำศรีนั่น
มันบ่เคยหากินยาก
สไตล์เดียวกันเนาะ <laughs> เฉพาะดอกมันได้มาพ้อกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิป
คนรอมาพอกันครับพี่น้อง
อืม
สบายสบาย บ่มีหยังหลายคนรอคนหน้าตาดีมาพอกัน
เออ
อาจสิลุ้นก่อนจังหน่อยเด้อช่วงนี้อาจสิแปลกตากันจะว่ากันเด้อ
หัวหัวหัวรุนเนาะ
พระพระซึกไหม ซึกแล้วเด้อครับบ่แม่นว่าถอดผ้าเหลืองมากินข้าวเด้อซึกแล้ว
เออ
ซึกแล้วเด้อครับ
ซื้อมาในว่านเนี่ย
ว่า เป็นเป็นทิศใหม่บ่
เออ
ทิศทิศทิศ
ที่กำลังกินข้าวอันนี้ก็
ไอ้ทิศมันกินข้าวเที่ยง
กำลังสั่งข้าวเที่ยงเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิป เว้ากล่าวกันซื่อๆเนาะทุกคนเนาะบ่มีหยังตัวนี้คือมาแจ้งย้าน มีประเด็นก่อนสิมีคอมเมนต์เนาะเราก็ ว่าง่ายก็ ผมก็ save เจ้าของนำกับ save คำศรีนำเนาะเพราะว่าย้านมี เอฟ ซี ฝั่งคำศรีหรือว่า เอฟ ซี ฝั่งผมสิก็สิว่าดูแลหมู่บ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้นะครับคือก็เป็นการ บ่ได้ว่าแก้ตัวเป็นการแบบมาเว้าเกริ่นๆก่อนที่มันสิเกิด
อ้ายว่า อ้ายว่า อ้ายว่าบ่าวอันนั่นเฮ็ดถูกแล้ว
คอมเมนต์แบบนี้เนาะ อิหยัง
เฮ็ดถูกแล้วบ่าวอันเฮ็ดถูกแล้วที่มาเฮ็ดงาน บางครั้งเราต้องให้เวลาผู้บ่าวผู้สาวอยู่ด้วยกันบ้างไม่ใช่
เออเขาใส่
เออ
คุณจะไป
บีดนะเออ
ถ่ายกับเขาตลอดไม่ได
เออ้
เขาใส่บีดกันแน่สองต่อสองเออ
เขามาอุตส่าห์มาฮันนีมูนถึงประเทศไทย
อย่าเว้าฟ้าวเว้าสวนอ้ายแล้วเว้า
อ่ะ
เขาเขามาฮันนีมูนของประเทศไทยเด้
เออ
บ่าวอันต้องให้เวลาเขาบ้าง
แม่นอ้าย
บ่แม่นว่าบ่าวอันต้องตามเขาตลอดบ่ได้
อ้ายเข้าเข้าใจถูกเนาะ
เนี่ย ผมว่าบ่าวอันเฮ็ดถูก
อืม
เข้าใจหมู่ ว่าต้องมีเวลาให้เขาฮันนีมูนด้วยกันบ้าง
เขา
เขาอุตส่าห์เดินทางมาไกลเด้จากลาวมาฮอดไทยต้องให้เวลาเขาฮันนีมูนกัน
แม่น เราบ่บ่จำเป็นต้องไปประกบเขายี่สิบสี่ชั่วโมงปานนั้นเนาะ
แม่นต้องให้เวลาเขาบ้างเพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะเขาเอิ้น
<coughs> เพราะ เขามาพักผ่อนเนาะคือว่านะ
เออพักผ่อนให้เพิ่นมีเวลาส่วนตัวนำ
ความหมายก็ได้ เพราะคำศรีกับผมรู้กันอยู่แล้วว่ามาให้มาพักผ่อนแล้วก็เข้าใจกันอยู่แล้วเนาะว่าบ่ได้ถิ้มบ่ได้ปะกันถิ้มไว้เรือนจั่งซี้นะ
อาๆ
ก็เหมือนแบบย้านมีประเด็นดราม่าหรือว่า เอฟ ซี สองฝั่งบ่เข้าใจกันซี้นะหรือว่าถิ้มหมู่บ่
อา อ๋อ
ซี้นะคือที่หมู่ไว้หมู่มาหาจั่งซี้นะมัน
แม่น
เราเรามา
เอาพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อพอคำศรีมาพักผ่อน
เป็นการคลิปมานั่ง คลิปนี้เป็นการนั่งเว้าซื่อเนาะ
กำลังเขาไข่สุกแล้วทอดไข่สุกแล้วเด้อ
บ่บ่แม่นคลิปแก้ตัวเด้อทุกคนคือ เราก็
สุกแล้วเราตักเข้ามาแล้ว
คือผมบอกว่าหั้นนั่นแหละก็ save เรา
ทอดไข่สิเด้อ
save ทั้งสองฝ่ายเนาะ save เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายเราแบบเราเฮ็ดเราแบบเคารพและนับถือ เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายเนาะเราก็บ่อยากให้มันเกิดปัญหาแบบมีดราม่าแบบผมกับคำศรีซี้เนาะก็เลยมานั่งเว้ากินข้าวซื่อซื่อนี้เนาะเราบ่ได้ไปไสก็กินข้าวอยู่หม้องเฮ็ดงานเว้าง่ายง่ายก็บ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังเนาะ <laughs> เราก็ถ่ายคลิปนี่แหละย้านมันเป็นประเด็นเนาะเอ้า
ช่วงนี้ก็เบิ่งสามหนุ่ม
อืม
สามมุมไปก่อนนะครับ
สามหนุ่มสามมุม
<laughs> คือเก่าครับ
ก็เลย
พันธมิตร <laughs> ช่วงนี้เบิ่งพันธมิตรไปก่อนสามมุมครับ อีกคนหนึ่งเขาไปเอาเขาก่อนครับ
สามหนุ่ม ไปเอาข้าวก็เลยเป็นคลิปมานั่งเว้านั่งหยังนั่งกินข้าวนี่แหละ
ครับผมคิดง่ายๆครับผม
นั่ง กินง่ายง่ายตามชายโสดเนาะเพราะว่าเมียบ่ได้มานำก็เลยกลายเป็นชายโสดเนาะถ้ากลับบ้านเข้าไปก็มีเมียคือเก่าเนาะ
สูตรตอนเฮ็ดงาน
คลิปนี้อาจจะบ่มีสาระมากมายแต่ว่าก็อยากให้มาเปิดใจเว้าซื่อๆเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้คือผมคือว่านั่นแหละทิ้งท้ายด้วยการผมก็คุยกับคำศรีเรียบร้อยว่าตามสบายโลดบอกน้อยเด้อบ่ต้องเกรงใจจั่งซี้เฮ็ดคือบ้านเจ้าของโลดผมเว้าคำนี้เกือบทุกมื้อเมียผมก็เว้าประมาณนี้เนาะอย่างน้อยคำศรีเขารู้ดีอยู่แล้วว่าเมียผมกับผมเป็นคนจั่งใดเนาะคนง่ายง่ายสบายสบายนะบ่ได้ว่าสิหน้าบูดหน้าบึ้งจั่งซี้นะเมียผมแฮ่งง่ายกว่าผมอีก <laughs>
อ่า
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เก็บของเก็บหยังแบบในใจก็บ่อยากเฮ็ดให้หมู่เฮ็ดดอกเนาะเพราะเราเพิ่นเป็นแขกเราก็อยากเฮ็ดแต่ว่าบางเทื่อแขกก็เฮ็ดช่วยเขาก็ก็ดีใจคือกันเนาะแบบบางเทื่ออย่างน้อยก็ล้างถ้วยล้างบ่วงจั่งซี้คำศรีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยจั่งซี้แบบก็บ่อยากเฮ็ดช่วยดอกแต่ว่าความหมายเราเฮ็ดเองก็ก็ได้อยู่เนาะปกติก็ผมก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่แล้วเนาะเพราะว่าก็เว้าง่ายก็ย้านเมียเมื่อยนั่นแหละเว้าง่ายเนาะผมเป็นคนมักเฮ็ดอยู่แล้วผมก็เลยบ่ได้ซีเรียสเรื่องเก็บของจั่งซั้นกินแล้วบ่เก็บแล้วก็บ่ได้ซีเรียสเนาะอันนี้เพิ่นก็ยังเก็บช่วยอยู่น้อยก็เก็บช่วยศรีก็เก็บช่วยซี้เนาะก็เลยแบบสบายใจก็ผมก็เลยมาถ่ายคลิปนั่งเว้าซื่อซื่อเนาะทุกคนเนาะบ่มีหยังเนาะจั่งใดก็บักศรีเบิ่งคลิปนี้ก็ตามสบายโลดเด้อเพื่อนเนาะน้อยก็บ่ต้องเกรงใจเอาตามสบายโลด
คือคือ
อย่าไปคิดหลาย
คือฮอดไอหัวหลุนเด้อไอหัวหลุน
ย้านย้าน คำคำศรีนั่นคำศรีน่าจะเข้าใจอยู่ดอกแต่ว่าย้านน้อยคิดหลายเนาะว่าจั่งซั้นจั่งซี้ว่ามารบกวนไอ้อั๋นบ่จั่งซี้น้อยอย่าคิดแบบนั้นเด้อเข้าใจบ่น้อยจำคำไว้โลดถ้ารู้จักอ้ายคำศรีมันรู้จักนิสัยอ้ายอยู่ดอกสบายสบายง่ายง่ายเนาะอยากตีลังกานอนก็ได้อืม
ยังดีใจ มายามยังดีใจ
อยากตีลังกานอนก็ได้อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
อ่า
<laughs>
อ่ายังมายามดูๆยังดีใจหลาย
อยากหยอกกันอยากสวีทกันอยู่ไสก็มุมใดแจใดก็เฮ็ดโลดเนาะตามสบาย
มันผิดบ่ มีผิดบ่
สำหรับอ้ายผมบ่มีแนวซีเรียสเด้อหน่อยเนาะตามสบายโลด
คืออะไร
นี่แหละซ้ำเฮาออกมาออกเดทออกมา
มีผิดบ่ ต้องให้
ฮันนีมูนกับคู่รักเนาะ
ให้คนรับใช้กินก่อนมันจั่งสิรู้มีพิษบ่มีพิษ
เนาะน้อยเนาะ จะได้ก็อย่าไปหาตัว เสียไว้เด้อหน่อยเด้อ ฮักแพงกันนั่นแหละ เข้าใจกันมีหยังก็ เล็กหน่อยหลายหน่อยก็ให้อภัยกันเนาะเล็กๆหน่อยๆก็ให้อภัยกันไปเนาะคู่ฮัก ไปพี่น้องคลิปนี้เฮาจะไว้ซ้ำนี้เฮาจะกินข้าวเนาะ กิน กินไข่เจียว ไข่เจียวธรรมดาหมูสับกับเบิด
มาซ่าจังซี่ล่ะมาซ่า
มาซาโพดเนาะ
มันมาขายของมัน
เฮาสามหนุ่มสามมุมเนี่ยจะได้กับฝากช่องเบาเลบันนอกเด้อเนาะกับไอ้หนุ่มอุบลคนละเอียดนี่แหละ
ครับผม
ฝากเบิ่ง
ฮักแพงกันคือเก่าครับพี่น้องบ่มีหยังหลายมีแต่มัก
อืมฝาก ฝากเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นแหน่
ตอนนี้มีกำลังใจ
คนละหา อืมคนละหาวิสิบวิเนาะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจ
ฝากติดตามนะ
นี่แหละยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะทีมงานเฮาก็ยังบ่ทันได้เก่งมากมายหรอกแต่กำลัง
ได้ยินบ่ล่ะเขาเว้าปิดคลิปนั่นทิ่มเล่นมือถือยังพูน
เฮ้ยเปิดคลิปเจ้าไว้
กำลังหัดกำลังสร้างไปนี่แหละก็เลย มีหมู่ที่ทำงานว่าไงก็หลายช่องหลายคนที่ทำงานที่ทำกันมันก็สิม่วน
ม่วนไปนำกันพี่น้อง
มันสิม่วนเนาะ
พี่น้องจั่งบ่เบื่อเนาะมีหลายๆช่องให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นถ้า ถ้าถ่ายเบิ่งแต่ผมผู้เดียวได้มันก็สิน่าเบื่อเนาะถ้ามีหมู่แบบเพิ่นกล้าเข้ากล้องนำเล่นกล้องนำสิมันก็สิม่วนเอาง่ายๆเนาะ ไปพี่น้องจะพุ่นละ จะพ้อกันคลิปแรกเนาะเฮาสิไปไสกันเด้ออีกแบบ เพราะผมก็เลิกงานเร็วอยู่ก็มันบ๊ายบายก็น่าจะได้กลับแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อทุกคนเนาะฝากให้กำลังใจนี่แต่พวกเขาเนาะกับเข้าใจผมกับคำศรีนำแน่ฮักแพงกันคือเก่านั่นแหละเนาะ
เออตัวนั้นว่ามันฮอดแล้ว เอ้าสิแก้แค้นเด้จั่งซี้เว้าผิดจั่งซี้
ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน
ไอ้แก้แค้นเด้อบ่ส่งที่ไอ้สิแก้
แบบไหนแบบไหนแบบไหน
ไอ้สิแก้แค้น
ไข่เจียว ใส่ฮอตซอส
สอดแซ่บๆนะครับ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะคร
บ๊ายบายมาเด้อกินข้าวั
บ
กินง่ายอยู่ง่ายครับฮักคือเก่า